หลายบ่ค่ะบักหอย
หลาย
ป้าดพี่น้องคะบักหอยมีแต่หน่วยใหญ่ๆบัดนี้ อุ้ย
บ่อึดหมักหอย
ป้าดพุ่นน่ะ
เพราะว่าเฮามาเลี้ยงไว้อยู่แล้ว ปล่อยไว้ตามธรรมชาติ
ระวังตกสระเด้อค่ะ ตกสระไปนี่หนูก็บ่ได้ซอยเด้
ว้าย มันจกมันมีขอบมันมีขอบอยู่
อ๋อเป็นผักกันบ่
มันเป็นผักมันผักมันขอบมันบักตาล
น้ำหลายค่ะ
ตาลเห็ด
น้ำหลายคักคุณน่ะ เต็มเลยจนล้นสระเลยอุ้ยบักตาล
ตาลบักตาล บักตาลสุกมันหล่นลงมา
เก็บแล้วก็เอาไปแช่ขี้ดินให้มันออกก่อนเนาะ
เอาไปล่างออกค่อยเดียว
แช่ให้มันขี้ดินมันออกก่อนจังค่อย เฮ็ดกินมื้อหน้าก็ได้ เพราะว่า มันหยาขี้ดินเด้ หาหอยหาปูหาปลา
งมเอาลวดหอยก็ยึด
ไป
เอาขนมงมอ้อ ไม่ได้กินเลย หลายปวดบ่อึด
โอ้
หอย อยากกินจำไรก็ไปกินจำนั่น
ป้า ด พี่นะคะพี่น้องขามันกอดกัน
ที่เหลือ
บักหอยกอดกันเต็มเลย
เลี้ยงไว้
มันจับอยู่น้ำกิ่งไม้ นี่ไงนี่บักหอยนี่โอ้ย ตกสะนอดิฉัน อุ้ยคุณน่ะเบิ่งมันกอดกันอยู่เต็มเลย
ถ้าจะถ่ายคลิปเนี่ยตกน้ำทวนเนี่ย
ตกน้ำนี่ สิเอาบ่เนาะสิหัวขวัญ
เอาควันกันรวดแล้ว ตกน้ำ
เอา นี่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 ตรงนี้เอาบ่ถึงเนี่ยกอดกันอยู่นี่เด้อนี่
หลายปวดบักหอย
นี่ นั่นน่ะเห็นบ่นั่น ฉันเอาบ่ถึง
มีหมดนี่
อุ้ย มันอยู่น้ำจังซี่ค่ะ
ใบไม้ใบไหล พอห่อมันก็ลงมากิน ตะไคร่น้ำครับพี่น้องบักหอย ก็กินกับตะไคร่น้ำนี่ละ
เอาอันนี้ให้เนี่ยกอดกันอยู่นี่ เออนั่นล่ะ ปาดหลายคักค่ะ โอ้ยพี่นะพี่น้องค่ะบ่ต้องไปหาไก่พี่นะพี่นะ
มีน้ำตาเขานี่ล่ะเขาก็เลี้ยงไว้แล้ว
โอ้ยปาดเลี้ยงไว้เด้อค่ะนี่ซื้อมาปล่อย
ปล่อยไว้
หอยหน้าก็ซื้อมาปล่อยหอยขมก็ซื้อมาปล่อย
ทุกหอยอยากกินหอยยังก็เสือไปไม่หอดหอยจิบจี้
เออหอยจิบจี้ก็มี Do you know หอยจิบจี้
จิบจี้ไงก็ไปฝนไปเฮ็ดเนี่ยฟานบักฮุง ขามัน
เอามาเรื่อยๆ เก็บเด่นมันสิอยู่น้ำขางฟังนี่แหละค่ะ
อยากกินหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่เลือกเอาได้เม็ด หน่วยใดเขาบ่กินเขาก็ปล่อยให้มันใหญ่
พุ่นน่ะบ่แม่นธรรมดาสะ
ไผ มีที่มีทางก็ขุดสระไว้พี่น้อง ปูปลาหน้าน้ำเขาก็ปล่อยไป หอยน้ำมือ
โอ้ มันโอบอยู่น้ำใบไม้ มื้อนั้นบอกให้น้องเก็บไปก็บ่เก็บ มันว่าโอ้ยไผสิไปลงว่าซั่นบ่ได้ลงลึกนี่ พู้นนะ
หอยจูบก็มีหอยขมก็มี
โอ้ยหลายคัก
นี่คุณน้ำใหม่มัน
โอ้มันอยู่น้ำกิ่งไม้ค่ะพี่น้องค่ะ มันกอดอยู่น้ำกิ่งไม้เต็มเลย เออนี่ละกอดอยู่เต็มเลยนี่
เอาก็เอาใบไม้ใบไหลมาให้มันกินจังซี่ล่ะ ตัดไม้ตัดนั่นก็มาลงมาให้มันกิน ก็อยู่น้ำมันนี่ล่ะเนาะ กินแต่ไข่น้ำเอากินแต่ไข่น้ำ
คนหนึ่งนั่งคนหนึ่งนั่งอยู่เทิงคนหนึ่งอยู่ข้างล่างอย่าเหลียวขึ้นมาข้างเทิงเด้อ
เออ เดี๋ยวเทิงบ่ได้ดอก ฟ้าฟ้าโลด
<laughs> โอ้ยอยากหัว ไปไปไปแผนกเก็บ
เก็บหอย
แผนกเก็บหอยค่ะ แผนกงมหอย
งมหอยไป
แผนกงมหอยงมไปเลย
เดียว เราจะค่อยไปเลือกเอาหน่อยๆเขาก็มาปล่อยไหม ก็เลือกเอาเฉพาะหน่วยเขาจะกิน
ระวังเด้ตรงนั้นตกเด้
ซ้ำนี่
ตกมันเสียนั่นตกก็ไปซอยบ่ได้เด้ค่ะ
ใส่ผักทึ่ง
เดี๋ยวสิได้ว่า นี่ไม่ใช่การแสดงนี่เป็นภาพจริงใช่
โอ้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 
โอ้มันจับอยู่นั่นเต็มเลย พูดนะป้าด มันเป็นธรรมดาเป็นไง ไงค่ะ
เลื่อนมันไหม
อึ๊บ
ครับ
นี่ อันนี้จะเป็นไข่หอยเชอรี่เด้อค่ะนี่ไข่หอยเชอรี่ เอามาหอดตรงนี้กับพ่อเด้อทั้งนั้นบ่ต้องไปดอก
เดียว
โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าได้หลายปานใด อันนี้จะเป็นวิธีล้างหอยค่ะ วิธีล้าง
ต้องเอาแบบนี้ก่อน เรื่อยๆก่อน เอาตะไคร่มันออกก่อน
ปาด มันก็เหี่ยตัน นี่ค่ะ บักหอยที่เราไปเก็บมาค่ะ โอ้ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ค่ะนี่ แช่น้ำไว้ให้มันคายขี้ดินก่อน หน่อใหญ่ หน่วยใหญ่ เดี๋ยวให้มันคายขี้ดินก่อนเด้อค่ะ
แช่ไว้ก่อนค่ะบักหอย เดี๋ยวสิพามาเบิ่งต้นไม้ต่อจ้า
ดอกไม้สีม่วง บักม่วงต้นนี้งามคัก อู้ ข้างเทิงผักอีหุ่ม นี่ค่ะ บักแข้งกำลังสิเป็นดอกเป็นหน่วยอีกแล้ว นี่เป็นรุ่นเป็นรุ่นนะคะ ออกมาเป็นรุ่นเป็นรุ่น เป็นดอกเต็มเลย ต้นข่า ต้นข่า อันนี้บักเขือยาวเด้ค่ะนี่ งามคัก แต่ว่าบ่ทันเป็นหน่วย นี่ผักหวานบ้าน นี่มะนาวค่ะ มะนาว ยังไม่เป็นเลยมะนาว ต้นนี้จะเป็นต้นอบเชยนะคะ อบเชยที่เขามาทำโพโลอะค่ะ ที่เขาเอามาเฮ็ดไม้โพโล ต้นอบเชยค่ะ โซนทางนี้สิเป็นป่าอีบุกค่ะ นู่นต้นอีบุก ป่าอีบุกเด้ค่ะนี่ นี่พุ้นนะ ต้นมันนะ ต้นอีบุก นี่
ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้แน่ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ